วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่หมู่บ้านนะคะสราญสิริ รามคำแหงค่ะ เป็นบ้านขนาด 56 ตารางวาค่ะ ด้านหน้านะคะสามารถจอดรถได้ 2 ถึง 4 คันเลยค่ะ บ้านมีขนาดกว้างมากๆค่ะ เรามาดูกันที่ส่วนหน้าบ้านนะคะ ส่วนหน้าบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลย จะปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นมุมหมูกระทะ เป็นบ้าน ตั้ง ในเรื่องของ ชิงช้า หรือว่าโต๊ะทานอาหารนะคะ บริเวณด้านข้างค่ะ ก็มีพื้นที่นะคะ ให้เดินเล่นเดินออกกำลังกายยามเช้าค่ะ ใครที่ชอบบ้านแถวรามคำแหงนะคะ แนะนำสราญสิริเลยค่ะ เราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะ เข้ามาที่ตัวบ้านนะคะ เป็นประตูกระจกค่ะ ขอแนะนำห้องนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นห้องทำงานนะคะ ที่สามารถ ทำงานหน้าบ้านดูวิวสวนนะคะ ว่าฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นสระว่ายน้ำเป็นส่วนกลางนะคะ ห้องนี้ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทำคอนเทนต์ถ่ายงานได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็มาเจอกับมุม ทานอาหารนะคะ ซึ่งมีโต๊ะทานอาหารให้ถึง 6 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนเตรียมอาหารนะคะ โซนครัวนะคะ เชื่อมต่อกันมานะคะ แบบ กระทัดรัดนะคะ แล้วก็ไปถึงโซนด้านหลังด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ ซึ่งเป็นสวนนะคะ เชื่อมต่อไปตรงบริเวณน้ำล้นหลังบ้านที่มีบ่อปลาคาร์ฟค่ะ เราไปดูโซนที่เป็นห้องรับแขกกันดีกว่าค่ะ นะคะ มีโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นมุมดูทีวีนะคะ เป็นโซฟาที่น่านั่งมากๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากล้มตัวลงนั่งนะคะ ใหญ่มากๆ แถมยังนวดได้อีกต่างหาก
ส่งบัตรพิเศษ
สามารถ ดู น้ำล้นนะคะ ที่มีบ่อปลานะคะ น่ารักน่ารักอยู่ด้านข้างได้เลย
ไป 400,000
ได้ฟิล 2อย่างนะคะ ทั้งในบ้านนอกบ้านนะคะ ขึ้นมาแล้วเราก็จะพบกับที่พักนะคะ บริเวณชั้น 2 ซึ่งปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นห้องพัก ซึ่งห้องพักของเรานะคะ บารมีดีมากๆค่ะ ได้แสงจาก แชนเดเลียนะคะทำให้มีรัศมีความ สว่างนะคะ สาธุขอให้ขายง่ายขายคล่องนะคะ ลูกค้าที่ต้องการมาเจอไวๆค่ะ สาธุ เรามาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้จะพิเศษตรงที่ว่า เพดานนะคะสูงโปร่งมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถวางเตียง king size ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ แถมยังมีระเบียงค่ะ สวนนะคะ ซึ่งอยู่กับ ส่วนกลางค่ะ วิวดีวิวสวยมากๆค่ะ เหมาะกับการทำคอนเทนต์นะคะ การถ่ายรูปนะคะ หรือว่าออกกำลังกายเล่นโยคะได้ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ และบนชั้น2นี้ค่ะ เรายังมี ห้องนอนที่2ห้องนอนที่3อีกนะคะ ห้องนอนที่2ค่ะ ก็สามารถวางเตียง5ฟุตขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ มีความ กว้างนะคะ สบายๆโปร่งๆ เพราะว่ามีช่องหน้าต่างนะคะ ขนาดใหญ่เชื่อมต่อไปที่ระเบียงนะคะทำให้ห้องดูกว้างมากๆค่ะ ห้องนอนที่2ของเราค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโซนเก็บเสื้อผ้าหรือว่าห้องทำงานได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ ห้องน้ำก็มีขนาดกำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปไม่อึดอัดสามารถแบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้แบบสบายเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้ทักเข้ามาหาแก้วได้เลย หรือว่าใครที่ต้องการฝากขายนะคะ ฝากเช่านะคะ ให้ทางแก้วนะคะ ช่วยในเรื่องของการทำการตลาดให้นะคะ ทักเข้ามาที่แก้วได้เลยค่ะ รับดูแลขายบ้านนะคะ ให้เช่านะคะ กรุงเทพและปริมณฑล ขอแค่เพียงทักเข้ามาค่ะ ไปดูแลให้เลยนะคะ หรือว่าจะกดลิงก์นะคะ ทักไลน์แอดก็ได้ค่ะ Kaew Mejai Estate ค่ะ